เคยไหมคะแฟนๆที่แบบว่า พลาดการเห็นโพสต์ในแฟนเพจของหอมในเวลาหอมโพสต์อะไรไปแล้วคุณไม่เห็นเนี่ยนะคะ มันมีวิธีแก้ได้ง่ายเลยค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า see first นะคะ วิธีการก็คือ เอ๊ะคิดว่าทำยังไงนะ ว่าเราคิดไม่ออก อ๋อ วิธีการเนี่ยนะคะก็คือเรา ก็คือเราเข้าไปที่แฟนเพจของต้นหอมนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่า like กับ following ใช่ไหมคะ คลิกคำว่า following เลยค่ะ คลิกปุ๊บ เอ๊ะ ไปที่ไหนต่อนะ โอ้ยนึกแป๊บ อ๋อแล้วเราก็เข้าไปที่ see first อันนี้เลยนะคะ กด
ปุ๊บนี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นโพสต์ของต้นหอมก่อนง่ายๆค่ะถือว่าหอมมีของส่งของแจกอะไร จะแจกอะไรนะโอ้ยนึกก่อน อ๋อไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าลดความอ้วนนะคะ ก็แจกทั้งนั้นละค่ะ เอ๊ะจะแจกอะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อนนะคะเออ
อ่าฮัลโหลแม่ ว่าไงครับ
จะแจกโอ้ยเดี๋ยวนึกก่อนค่ะ
ต้องยังไปอยู่
เออ